สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ DewChatchai Channel นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับดิวจะมาทำ Night Skincare Routine แบบ minimal สุดๆเลยนะครับซึ่งเป็นการลดขั้นตอนแบบสุดๆเลยอะเพราะว่าตั้งแต่ได้ค้นพบว่าการที่เราไม่ต้องทาอะไรแบบเป็น 10 10 step อะมันสบายกว่ากันเยอะเลยเวลาทาอะไรเป็น 10 10 step กว่าจะได้หลับนะบางทีแบบโอ๊ยอาบน้ำเสร็จแล้วขี้เกียจทาครีมอะเพราะมันเยอะเกินไปป่ะบางทีขั้นตอนมันเยอะเกินไปมันก็ทำให้รู้สึกแบบไม่อยากทาแล้วเงี้ยนะครับช่วงนี้ก็เลยจะเป็น skincare routine ที่ง่ายมากๆแล้วก็ครบหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นความชุ่มชื้นความกระจ่างใสลดริ้วรอยอะไรเงี้ยนะครับมีครบอยู่ใน skincare routine อันนี้เลยนะครับซึ่งเป็น routine ที่ดิวใช้ในปี 2021 นี้เองนะครับมีการปรับเปลี่ยนมาจากสมัยก่อนนะก็เยอะเหมือนกันสมัยก่อนนี่ดิวจะเป็นคนที่ทาแบบเยอะมากๆอีกอย่างหนึ่งที่จะมาทำให้ดูวันนี้นะครับเพราะว่ามีแบบแฟนๆเขียนถามมาด้วยครับว่าอยากจะเห็นขั้นตอนการลงครีมนะครับการใช้ skincare routine ต่างๆอะไรเงี้ยว่าดิวทำอะไรบ้างวันนี้ก็เลยจะมาเปิดหมดเปลือกเลยนะครับว่าช่วงนี้นะครับใช้สกินแคร์อะไรอยู่ในช่วงนี้เนาะวิธีการดูแลผิวตอนค่ำคืนนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับเริ่มต้นเลยนะอย่างแรกเลยเราจะต้องเช็ดด้วยโทนเนอร์ก่อนปกติแล้วเมื่อก่อนดิวก็เป็นคนที่ไม่เช็ดโทนเนอร์นะครับแต่ตั้งแต่มาใช้รู้สึกว่าสิวลดลงสิวผดลดลงสิวอุดตันลดลงก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยได้ผลว่ะปกติหาหมอตลอดเนี่ยตั้งแต่เด็กๆจนโตมีความรู้สึกว่าโทนเนอร์ไม่ควรใช้เพราะหมอผิวหนังก็จะบอกว่ามันระคายเคืองอย่างนู้นอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้ชอบเพราะว่าใช้แล้วแบบสิวลดสิวหายนะครับตัวที่ใช้ก็คือตัวนี้เลย Eucerin Pro Acne Solution นะครับพูดทุกครั้งเลยใช้มาแบบ 6-7 ขวดแล้วไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ drop ลงไปนะครับบนสำลีแล้วก็ค่อยเช็ดเบาๆใครจะมีเทคนิคเช็ดบนเช็ดล่างเช็ดอะไรก็แล้วแต่สะดวกเลยนะของดิวว่าเช็ดไปเรื่อยๆอะเธอเป็นการ recheck ตัวเองด้วยว่าเราอะล้างหน้าสะอาดหรือเปล่า ส่วนสำลีที่ใช้นะครับใช้ตัวนี้เลยเอมเม่เป็นสำลีที่เพื่อนที่เป็น makeup artist นะครับที่เป็นพี่เลี้ยงน้องอแมนด้า Miss Universe Thailand ปีล่าสุดเนี่ยแหละเขาแนะนำเขาบอกว่าใช้แล้วดีก็เลยไปซื้อใช้บ้างนะครับดิวซื้อที่ Big C นะมีขายที่ Big C เอยอะไรเอยแบบว่าบูธวสันต์ก็น่าจะมีครับ พอเราเช็ดด้วยโทนเนอร์เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ลง Essence Essence ดิวก็บอกบ่อยมากเลยว่าดิวใช้ตัวนี้นะครับ Pond's White Beauty Skin Perfecting Super Essence นะครับตัวนี้จะมี 4D Hyaluronic Acid แล้วก็จะมี Niacinamide ครับทำให้ผิวขาวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นจะบอกว่าตัวนี้มันแบบมหัศจรรย์มากเลยนะดิวจะหาหมอผิวหนังทุกประมาณแบบ 5-6 เดือนใช่ป่ะเพื่อไปทำฟิลเลอร์ไปทำโบท็อกซ์อะไรอย่างเงี้ยบางทีหมอก็จะชวนบอกว่าเฮ้ยดิวเป็นกระเต็มเลยตรงแก้มอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นกระเล็กๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยหมอก็จะเชียร์ให้แบบทำเลเซอร์เอากระออก แต่ดิวตั้งแต่ดิวมาเจอตัวเนี้ยดิวใช้ไปประมาณแบบครึ่งขวดอะดิวไปหาหมออีกครั้งหนึ่งอะหมอก็บอกเฮ้ยไม่ต้องทำแล้วนี่หว่ามันหายไปหมดแล้วอย่างเงี้ย Amazing มากเลยคือแบบด้วยความแบบวิตามิน B3 อะ niacinamide อะ มันทำให้กระจางๆหายได้จริงๆโอ้ก็คือแบบ สุดยอดมากแล้วราคาโคตรถูกราคาประมาณแบบ เท่าไหร่200กว่าบาทถูกมากเลยก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวนี้แหละโอเคนะครับทำให้เราประหยัดตังค์ในการเลเซอร์ไม่ต้องไปเอากระออก ตบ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 เข้าไปนะครับ tap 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 โอเคใกล้เสร็จแล้วนะครึ่งทางแล้วตัวต่อไปที่จะใช้นะครับนี่เลย cerave moisturizing lotion นะครับพูดบ่อยมากตัวนี้เป็น moisturizer ที่แบบว่า love มากทำให้ดิว ลดขั้นตอนการทาอย่างอื่นได้เยอะเลยนะถ้าเรื่องความชุ่มชื้นต้องให้ตัวนี้ เมื่อก่อนเนี่ยจะใช้เป็น oil นะครับ แล้ว oil อ่ะแรกๆก็รู้สึกชอบ แต่พอใช้ใช้ไปบางทีมันเหนอะหนะแล้วมันเข้าตา ก็เลยแบบเลิกใช้ oil ไปเลย ก็ทาไปเลย ด้วยความที่มันถูกนะครับ ก็ทาเยอะได้ไม่ต้องกลัวเปลือง ขวดละเท่าไหร่ 200 กว่าบาท หรือใครจะซื้อเป็นขวดใหญ่ก็ได้นะ ขวดใหญ่ประมาณ 500-600 ใช้ได้ทั้งตัวเลยนะครับ ทาหน้าได้ทาตัวได้ ดิวก็จะลากไปจนถึงคอเลย อันนี้คือขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วนะ ค่อยๆถูให้ทั่วเลย ให้มันซึมลงผิวนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการทากรดวิตามิน A นะครับ ซึ่งกรดวิตามิน A ตอนแรกอะดิวใช้เพื่อรักษาสิว แต่ดิวก็ได้มารู้ว่า side effect ของมันนะ มันช่วยทำให้ลดริ้วรอยได้ด้วย ก็เป็นแบบว่าเฮ้ย เป็นผลพลอยได้ที่เราก็แบบรู้สึกว่าเออดีว่ะ ดิวใช้ตัวนี้นะครับ differin นะคะ เป็นตัวยา adapalene นะครับ เป็นอนุพันธ์วิตามิน A เป็นกรดวิตามิน A ใช่แล้ว ตอนแรกมีความคิดว่าอยากจะซื้อพวกแบบเครื่องสำอางที่มันลดริ้วรอยเนาะ อย่าง Number 7 มันจะมีแบบออกใหม่เป็น retinol ใช่ป่ะ แต่พอไปทำ research มาเขาบอกว่าไอ้พวกเครื่องสำอางที่มันผสม retinol หรืออนุพันธ์กรดวิตามิน A อะไรพวกเนี้ย มันก็ยังสู้ที่มันเป็นยาไม่ได้ไง สู้ differin ไม่ได้ differin นี้ดิวใช้ตั้งแต่ตอนเด็กๆ เพราะว่าแบบป้องกันสิวใช่ป่ะ เดี๋ยวนี้ไม่เป็นสิวแล้ว แต่ก็เลยทาตลอด เพราะว่าเรารู้ว่ามันช่วยลดริ้วรอยได้ ก็บีบมาประมาณนี้เลยนะครับ ไม่รู้เห็นเปล่า แล้วก็ทาไปให้ทั่วเลย ถ้าใครจะหวังผลริ้วรอยก็ต้องใช้เวลานะครับ ก็เป็นเดือนๆนะ กว่าจะเริ่มรู้สึกว่าริ้วรอยมันจางลง แล้วก็ต้องให้เวลาผิวเราปรับตัวด้วย เพราะว่า อี adapalene เนี่ย อี differin เนี่ย เวลาทาไปอ่ะ บางทีอ่ะ ถ้าเราไม่เคยใช้มาก่อนเลย มันจะรู้สึกแบบแห้งตึง แสบแดงอะไรเงี้ยได้นะครับ โอ้ มันทำให้หน้าแหกได้ ก็ต้องระวัง ค่อยๆ เพิ่มปริมาณทีละน้อยทีละน้อย เริ่มแรกใช้น้อยๆก่อน ดิวก็จะทาหลังจากลงมอยเจอไรเซอร์นะครับ เพื่อให้มอยเจอไรเซอร์มันเป็นเกราะป้องกันเราอีกครั้งหนึ่ง ใช่แล้ว ตบท้ายด้วยการลงนี่เลยครับ Purely Age Defying Firming Face Oil นะครับ เป็น Anti Aging and Restorative Treatment Oil ของ j e r l y นะครับ ตัวนี้เคยเป็นตัวที่ดิวโปรดปรานมากๆ ใช้แทน Moisturizer เลยเป็น oil นะ แต่หลังจากที่เราได้มาพบกับ cerave อย่างเงี้ยทำให้เราแบบรู้สึกว่าตัวนี้มันหนักเกินไป ดิวก็จะหยดใส่มือนะครับ เนี่ยหยดหยดหยดใส่มือลงมา แล้วก็ถูถูถูใส่มือนะ แล้วก็ทาคอ ตัวนี้จะลดบทบาทมาแล้วนะ ไม่เอามาทาหน้าแล้วเอามาทาคอแทน เพราะมันเหนอะหนะ <laughs> ใช่ เดี๋ยวนี้พอมาเจอ cerave แล้วรู้สึกอะไรก็เหนอะหนะไปหมดเลยครับ ที่เหลือก็เอามาทาแขนทาอะไรได้นะ สำหรับตัวนี้ก็เจอรีตัวนี้นะครับ ราคาเต็มก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะ 2,000 ปลายๆได้มั้ง แต่ว่าดิวซื้อมาถูกมากเลย เพราะว่าซื้อที่ King Power นะครับ มันลดราคาสั่งมาทางออนไลน์นะครับ ปิดท้ายด้วยการทาลิปมันนะครับ ก่อนนอนก็ใช้ Carmex นะครับ ง่ายๆ เสร็จแล้วแค่นี้ก็คือ พร้อมเข้านอนหลับฝันดีแล้ว ตื่นเช้ามา ผิวหน้าเด้งฟู ทาเครื่องสำอางอะไรก็ติดง่าย เห็นไหมง่ายปะอันนี้จะเป็นสกินแคร์แบบมินิมอลที่ดิวใช้อยู่ทุกวันประจำนะครับช่วงนี้ ถ้าเกิดยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย